Coffee Plus by Zhulian เป็นโคของอันอ่ำมีไผอ่ำฮู้จักเป็นโคของขายดีจันทานหนึ่งของกลุ่มนี้ Coffee Plus กว่าฝีกว่าฝีอันมาป้องไว้ตั้งจินเซ็งเป็นผองเฮาเป็นเจ้าเหลียวอันเฮ็ดขึ้นมาตาให้ก้นเจอกินกว่าฝีไหลพรดีแทงในจินเซ็งได้เอามาป้องไว้ในกว่าฝีเมื่อในตัวเก่าขาดได้เลยมาแบ่งปันพรดีเป็นจึงหือหักสมมีตื้อใจไว้ในตรงวงหมอยาใหญ่ลาดไว้ว่ามีพรดีตาจอยลองไปอยู่ดีมีไว้ลองตื้อใจมาเป็นข้าวยามหึงมีพรดีหนังไหนหนึ่งเฮกังลองเฮ่อมอยเฮ็ดให้ขาดโตอำลีไหลแปดกว่าเย่าก็แทงแห้งทาดีให้มีนำเหลือเก่าสองจินเซเอากว่าจอยย้อมปันเกอหวานในเลือด เย่าก็จอยยาเยียวหวานไหลในเป็นการค้นคว้าสามมีน้ำแค้มจอยเฮลองเจ็บเนื้อเจ็บโตเจ็บคิง ไหลโตทบว่าในจินเซ้งมีสารจินซีโนไซด์ ไหลจอยเฮ็ดให้ถาดโตอันเจ็บเนื้อเจ็บโตนั่นให้ไหลหายคืนแค้มแหลบเต้ๆกว่าฝีป้องตั้งจินเซ้งเฮาเป็นเจ้านำปัดหนึ่ง เย้าก็เป็นเจ้าเหลียวในเมืองจึงไทยขาเฮาเตกินมาเตเมอเตขาย Coffee Plus by Zhulian มีไว้อยู่สองเมลหนึ่ง สี่สิบสอง สองห่อใหญ่มีแปดสิบสอง ไต้ก็โอยหลีหาซื้อไหล จอมตีเอเจนซี่กูตีกูตังในเมืองจึงไทยในเมืองจึงไตเมืองออกก้นอันเป็นตัวแทนสมาชิกก้นเหตุการณ์ซึ่งว่ามีห้อยตัดแปดเป็นหูป่องเกิดขึ้นไว้นั่นป่องมาเป็นโคของอันปลอมอันตู้เตเป็นเพให้ตาก้นอันกินเข้ากว่าป้อเป็นไรให้หาซื้อที่เอเจนซี่และก้นขายอันเป็น นักธุรกิจซูเลียนอัน
Coffee Plus by Zhulian ดีแต้จ่องหมอกลาดปันพี่น้องเขาไม่สูงค่ะ